แดดส่องทางนี้ สบายดีปะลุงสบายดีสมองสุบอน พอกับส่องบ่าวดุ่ยปะลุง อือฮึ นี่ครับ
ไม่ได้
แม่เพิ่นเสาะเก็บปลานะ ปลายังแม่น
สบายดี ปลาปากบ่
ปลาเก็ดมันใหญ่อันนี้
ปลาปากได้มาแต่ไซนี่ ไปหลอกของ
ได้มาแต่อยู่แคมป์คลอง
วันที่แปดเดือนสามบ่ได้ไปตัดไม้ ไปหลอกของก็เลยมีคนใจดีอ่ะผากบ่าวดุ่ย
ปลาของผาก อยู่แคมป์คลอง
มีคนใจดี เพิ่นผากให้ ขอบใจเด้อผู้ใจดี โตบักไง
อ๋อ ต้นประมาณโลปลาย ก็บ่กลัว ฮอดอยู่บ่โลนี่แม่
หอดดิ หอดแต่ได้ ที่มาให้ได้กิน
นี่เราก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะ
ลาบเหนียว
ลาบเหนียว นี่ก็เพิ่นสิเฮ็ดลาบเหนียวเนาะ อันนี้เพิ่นก็ซอกเกล็ด เกล็ดมันใหญ่อีหลี อือฮึ
บ้านแม่น้ำคลองเด้อพี่น้องเด้อ สิเฮ็ดลาบเหนียว สู่เบาเดชเบาดุ่ยกิน เพิ่นบ่ทันเป็นลาบปลา
แล้วเราก็สิมาเบิ่งวิธีการลาบปลาเลย
สอนเพิ่น ก็ช่วย
แล้วก็ซอยเป็นตอนเป็นตอน อันนี้นะ
ต้มน้ำมันอุ่นแล้วก็ลวกปรุง
อันนี้นะสิผักบ่นี่นะบัดนี้
นี่แหละ ผักมุน
เราจื้อพอคร่าวๆ
ตามสิโคเดี๋ยวกับ ถาลองเบิ่ง เบิ่งนำกัน ลาบเหนียวกิน
จื้อพอคร่าวๆแต่ก็ยังเฮ็ดบ่เป็นเนาะบ่ทันเคยเฮ็ดจักเทื่อ
ครัวกับท่านมีพี่น้องเอ้ย เห็ดอยู่กลางเฮือนโลด โอ้พยกหลายเถื่อหลายก็เลยบ่ทันมีครัว
จะอพยพไปไสแหน่
ยุบบ้านนั่นแล้วก็ฮุบไปบ้านนี่ สักเซพเนจรไปเรื่อยๆ
อืม ทางนั้นก็ลาบปลาปะปกๆ เจ้าสิลาบมาแต่เพื่องหนึ่งบ่
ละเบิดนี่ พักผ่อนก็เลยมีเวลาเห็ดกิน ถ้าบ่พักผ่อนก็คือบ่ได้มีเวลาเห็ดกิน
หยุดตัดไม้
เห็ดขอบหมู
กับเฮ็ดคอกมันหยุดตัดไม้ก็มาเฮ็ดคอกหมูต่อ
ทำมาหากินน้องเอ้ย
แต่ก็ยังบ่รู้ว่าสิได้ไปลาดมื้อใด หาวนอน
อืม
หาวนอน อะไรกัน ตำ ตำใส่ครก ผักเนื้อให้มันหมุนก่อน
พี่น้องเคยได้กินบ่ลาบปลาลาบเหนียว
ลาบเหนียว
ไอ้ยา ความรักมันก็คือความรัก
หมุนแหน่บ่หมุนแหน่ก็ไปตำเอาอยู่ครกเพิ่นว่าให้มันหมุนอยู่ครกพู้น อื้อหือ ลาบ ลาบซอยเด้
ลาบซอยกับขาคือกันละปลาใหญ่
เนื้อขาวขาวจั๊วะแนวนี้ <coughs> ปลาหยังปลาปากบ่ ปลาบ่ปากปลานิ่ง
ปลาปากตาย ปลาปากบ่เป็น ต้มเองบ่ฮะ ฮะ โอ้
ตอนนี้ก็ได้ป่น ได้ลงครกเป็นที่เรียบร้อย ข้าวคั่วหมากพริก
ใส่ตัวนัวเข้าไป ใส่หลายนัวหลาย ใส่หน่อยนัวหน่อย
อืม
ต้องกินหลายดอก
เดี๋ยวหัวลุกหัวหล่อนเหรอต้องกินหลาย อันนี้ก็ได้ตำ
ตำนวดใส่กัน
แบบ ลาบเหนียวเขาจะต้องแบบว่าตำเนาะ
เอ้ย
จำปิดจำปิวสบายดี
ไผมาแต่ไสอันนี้
แกสีขาวเวเต สูตรลาบปลา
สูตรลาบเหนียว <coughs>
ลาบปลาลาบเหนียว
ตอนนี้ก็ตำซะก่อน ตำแล้วจักเฮ็ด เฮ็ดได้ต่ออีกแหน่ตำแล้ว
ถ้าเบิ่งน้ำกันว่าสิเฮ็ดอะไรต่อ
เดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่งว่าเฮ็ดแบบใดอีกตำแล้ว
ใส่น้ำน้ำก็น้ำต้มน้ำต้มกะต้ม
ตอนนี้ก็ได้ใส่น้ำต้ม
ให้มันเย็นก่อน จะมาใส่บาด
ใส่เบิดนี่บ่หรือว่าใส่แบบ
ใส่ไปเรื่อยๆ
ใส่แบบให้มันพอดีซื่อซื่อ ให้มันแข็งบ่
ใส่
กรอยน้ำ ใส่พอดีประมาณเอา กะเอาซื่อซื่อ
กะว่าตำได้ ใส่ไปเรื่อยๆ
ใส่น้ำต้ม
ใส่แล้วก็ตำใส่แล้วก็ตำ ต้องใส่น้ำเย็นน้ำอุ่น
ใส่น้ำ
มันจะบ่ตายดิกน้ำถ้าใส่น้ำร้อนเลย
ตายดิกน้ำ
เนื้อมันสุกซีนมันสุกแล้วมันจะกลายเป็นป่น
อื้อหือ
ต้องใส่น้ำอุ่นใส่น้ำเย็น
ว่าสิคันว่าสิลาบ ลาบเหนียวแล้วต้องแบบว่าต้มน้ำเอาน้ำออกไว้ให้มันเย็น
เย็นมาปรุงไว้ซะก่อน
แบ่งเอาน้ำออกไว้ส่วนหนึ่งให้มันเย็น แบบว่าลาบซอยอันนั้นมาแล้วก็ลวกโลดเนาะ ยังบ่รู้ว่าจักขั้นตอนอันลาบเหนียวนี่จักสิแล้ว
บ่ยากเลยก็บ่ง่าย
อืม จนอยากเต็มครก ใกล้แล้วป่ะลุงใกล้แล้ว
เอาไว้ใส่น้ำต้มแน่
เบิดแล้ว ตอนนี้ก็เอาผักลงเป็นที่เรียบร้อย
ใส่ผักหอมหน่อยหน่อย
ใส่หอมนำ
แซ่บแซ่บแซ่บ
หอมสารพัด
มันก็คนก่อน
ใกล้สิได้ซิมแล้ว
เอามาหมอค้าไปขัว
อืม ลาบเหนียว สมว่าลาบเหนียวอีหลี
เบิดน้ำถ้วยหนึ่ง โอเคแล้ว
เตรียมขั่วบัดนี้ ขั้นตอนในการลาบเหนียวเหิงอีหลี หือ อิหยังอันนี้ แบ่งต่างหากอีกพู้นน่ะ
จุ เออ จับ
เตรียมลงหม้อ คั่ว
บ่ได้กินดิบกินสุก โอ้ยหนักใส่หลาย ใส่จรอดจักหน่อย เรียบร้อย ขาตู้ไว้
ก็แซ่บอีหลี
โอ้ยลืมมาบักเทียมค่ะใส่น้ำ
เออพี่น้อง
ลองลองลองซิมมึงดู ฝีมืออีแม่นี่ อืม หักหมากพริกใส่แล้ว
โอ้โห
อืม โอ้ย นั่งหลายจนเซ
อยากกินแต่เด็กโพดโอ้ ตัวได้แซ่บ
มีต้ม กระดูกปลา
ปลาต้มกระดูกปลากระแซ่บแซ่บ
อืม
มาเด้อพี่น้องกินข้าวสาวน้ำกันมาเนี่ย
เอาคนไปใส่เบิดว่าเฮือนเฮานี่
สลองสลองวันที่แปดเดือนสามน้ำลัง
ย้อนหลัง ป๊าดตาแซ่บอีหลี อืม
ผักกับกระใส่หลายๆแล้วก่อนื
อ ม
ผักผักกับงามงามผักกระโดนอยู่ป่าเขามาเกิดอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย
ผักกระโดน อืมอืม
แซ่บ เสียอย่างหนึ่งบ่เผ็ด
น้ำพริกอันนี้ พูน ป๊าดโธ่ โอ้บ่อยากเห็นคนไห้เด้ <laughs> กัดเอามันมา อืม <laughs> มันแหย่ดัง ตัวอยู่ในนั่นเผ็ดเผ็ด
เฮ้ย
อ่าตัวในถุงน่ะ ถุงนั่นดิ ถุงในบ่อนนั้น ให้เราใส่ตำบักถั่ว แล้วเราใส่มื้อคืนนี่มันคือเผ็ดได้สามหมากนี่
ข้าวขัวบ่ดำข้าวขัวดำมาก่อน
อืม
เนาะ
กินข้าวเช้านำกันเด้อป่าลุง
กินน้อยคนแท้บ่
หน่อยคนอะลิกินข้าวเช้ามื้อนี้ ก็สิได้จากลากันส่ำนี้แหละป่าลุงพ้อๆกันคลิปหน้าอย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวดุ่ยป่าลุง
สบายดี
สบายดี
เบิ่งบ่าวดุ่ยหลายๆแน่ ยอดวิวก็บ่ขึ้น